สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ออกนอกสถานที่นะครับ มีโอกาสไปเที่ยวชมสวนบอนไซ ก็นำมาฝากทุกท่านนะครับ อย่าง พอสังเขปก็แล้วกันนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ
อันนี้เป็นกลางนะฮะ กลางนะฮะเวลาออกดอกจะยอดเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะสวยงามมากอันนี้แดงเลือดนกกับ โกเมนเอกนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโกเมนเอก นะกลางนะ ที่สวนนงนุชเดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างล่างนะครับให้ดู ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ต้นกลางครับนะอยู่สูงเลยนะวางไว้สูงแล้วก็ ลำต้นสวยอยู่ครับ นะดู โอ้โหนี่อายุอานามคงไม่ธรรมดานะ นี่ตรงโคนเขานะครับมีสองต้น เป็นลักษณะงานบอนไซนะฮะในกลุ่มนี้จะพาชมงานบอนไซที่สวนนงนุช ใครสนใจก็มาแวะเยี่ยมชมเองนะครับ นะครับนี่โคนต้นนะฮะโคนต้นของ กลางนะต้นคู่นะครับ สร้างเป็นบอนไซนะครับแต่เนื่องจากเขา ถูก ปลูกสร้างมานานนะครับก็เลย สวดทรงสัดส่วนก็อาจจะ ปรับไปนะฮะนี่กิ่งหนึ่งสองสามเขาสร้างแบบนั้นแหละฮะแต่ว่าพอถูกมาปลูกก็จะกลายเป็นลักษณะนี้นะครับก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง นี่เป็นต้นโพครับ โพต้นนี้สูงประมาณสองเมตรนะครับ ถ่ายย้อนแสงหน่อยนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูว่า นะครับถ้าช่วงเช้ามาจะดี นะฮะเกาะเกาะหินครับ เกาะหินสวยเลยนะครับสร้างไม้ กิ่งหนึ่งสองสามเหมือนกัน ต้นนี้เป็น ข่อยกลุ่มกอ นะครับ นั่นเป็นมะขามนะฮะ ต้นนี้เป็นมะขามนะครับมะขามหนึ่งสองสามลำนะครับ เป็น มั่งคั่งฮะแต่เป็นมั่งคั่งเกาะหินนะครับ สวยครับต้นนี้สวยอยู่ ขนาดหนึ่งฟุตครึ่งนะครับ เกาะหินครับรากสวยเลยดูการเกาะลีลาเกาะหินของเขานะครับ โอ้โหสุดยอดเลยการเกาะหินสวยงามครับ มีหินสอดรูด้วยนะครับมีรากสอดในรูหินด้วยนะครับ ต้นนี้เป็น ป่าครับป่าชาฮกเกี้ยนนะครับถาดขนาดเมตรครึ่งนะฮะ เก่าแก่มากฮะเก่ามากเลยนะครับมีหนึ่ง มีห้าลำครับ นะครับห้าลำสวยงามนะครับ ต้นนี้เป็นเอ็มจีน นะครับเอ็มจีน เอ็มจีนก็จะออกมา โอ้เก่าเก่าแก่ครับทรงคล้ายๆทรงไม้นำเข้าครับในลักษณะนี้ สวยงามมากครับ ต้นนี้สนใบพาย ตกกระถาง สนใบพายตกกระถางก็สวยครับ ต้นนี้ง่ายๆเป็น คล้ายๆลักษณะของ อะไรครับนี่ต้นอะไรครับเนี่ย ยังดูไม่ออกครับ นะเป็นลักษณะไม้บัณฑิต อันนี้ก็เป็นสวนป่าเหมือนกับ ออสเตรเลีย ไทรออสเตรเลียหรือเปล่า นะครับมองไม่ออกหรือจะเป็น แก้วนะครับ ต้นนี้เป็น ลักษณะเหมือนกับไทรจีนครับไทรจีนนะอันนี้สวนป่าไทรจีน นะครับ ต้นนี้จะเป็นรากโยงครับรากโยงไทรจีนสวยเหมือนกันครับ นะฮะในลักษณะเขาเหมือนกับเตรียมเอาหิน หนุนตรงนี้ฮะ นะครับ สวยงามครับรากโยง ต้นนี้เป็นข่อยโคนคู่ครับ นะฮะสูงประมาณเก้าสิบเซนข่อยโคนคู่ นะฮะ สร้างโคนคู่นี่ด้านหลังนะฮะด้านหน้าไม้ฝั่งโน้นนะครับ ต้นนี้ไทรจีนไทรเกาหลีนะครับเป็นไม้ส่งต้น ลักษณะเหมือนกับเกาะหินหรือเปล่านะฮะ แต่โคนสวยสร้างกิ่งหนึ่งสองสามนี่ด้านหลังนะครับ นะฮะ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่เหมือนกันนะครับต้นนี้ ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นตะโกหนู นะครับใบเล็กนิดเดียวนะฮะตะโกหนูใบ ทับทิมหรือเปล่าครับเล็กมาก แต่ไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับคงต้องเปลี่ยนดินในลักษณะนี้แต่ได้ความดำนะฮะดำสนิทเลยนะครับของตะโก นะครับ ต้นนี้เป็นเชอร์รี่แคะธรรมดานี่แหละฮะแต่ว่าเลี้ยงเกาะหินโคนสวยมากเลย ฟอร์มประมาณหนึ่งฟุตนะครับคงเป็นไม้ที่เคยสวยมา มาก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฟอร์มอาจจะนะครับต้นอาจจะไม่สวยนักนะครับ ต้นนี้เป็นสน ใบพายนะครับเป็นไม้ทรงต้นนะฮะต้นต้องตรงเลยนะฮะ ต้นตรงเลยนะครับสร้างฟอร์มหนึ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับ ได้อยู่นะครับได้สวยอยู่นะครับเก่าแก่มากดูโคนนะ โคนเก่ามากเลยนะ ดูนะครับ สวยมากครับต้นนี้ ยังมีไม้ยังมีไม้อีกมากมายเลยฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะทั้งแถวนี้เลย คงจะพาดูพาชมไม่หมดนะครับตรงเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครสนใจก็แวะเวียนมานะฮะอันนี้เป็น เอ่อ เฟื่องฟ้าครับ สาวิตรี สามลำใหญ่เลยนะครับ เทียนทะเลต้นนี้ก็สวยครับ เป็นลักษณะไม้ ไม้ตอนะครับเลี้ยงตอแล้วก็สร้างกิ่งนะครับ สวยงามครับขนาดสองฟุต ตะโกต้นเล็กครับฟอร์มเล็กขนาดประมาณหนึ่งฟุตครึ่ง โหเก๋ามากครับต้นนี้เก๋ามาก นะครับ อันนี้เป็นไทรไทรใบกลมนะฮะตกกระถาง โอ้โหเขาสะสมไม้ไปเยอะอยู่นะครับ นะฮะอันนี้เป็นมั่งคั่งครับ นะครับอันนั้นเป็นสนครับ น่าจะเป็นสนเลื้อยสนจูนิเปอร์ นี่น่าจะเป็น อะไรครับ นึกไม่ออกฮะ อันนี้เป็นชา ปัตตเวียเกาะหินนะครับขนาด โอ้โหนี่เกาะหินนานมากดูความเก๋าของรากนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นแก้วครับ นะครับ แต่แก้ว ลิดใบหรือจะทิ้งกิ่งยังไม่รู้เลย อันนี้เป็น ไทรจีนไทรไทเกอร์ไทรใบกลม นะครับอันนี้เป็นสวนป่า สวนป่าแก้วครับโอ้โหเก๋ามากครับต้นนี้เก๋าจริงๆครับ สุดยอดเลยครับต้นนี้โอ้โหต้องมาดูเองนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับมีแต่ไม้เก่าๆแก่ๆทั้งนั้นเลย ให้ไปดูอีกต้นหนึ่งครับไปดูอีกต้นนี้ต้นข่อยนะสวนป่าข่อย โอ้โหต้นนี้ครับหลินซามหลินซานใบใบใหญ่แต่ว่าออกดอกนะฮะได้อายุได้ความเก่าเขาครับ นะครับดูโคนนะโคนสวยมากเลย สุดเลยครับ เป็นไกลฮะขุนไกล ขุนไกล โอ้โหขุนไกลครับ เนี่ยผมถ่ายจากข้างล่างนะฮะขุนไกลสูงประมาณ น่าจะอยู่ ไม่เกินสิบเมตรนะครับแต่ว่าเป็นโคนคู่ครับสวยมากครับต้นนี้ เอามาดูมะขามหน่อยครับโอ้โหมะขามเกาะหินครับ รากเกาะหินสวยครับ ดูนะ สุดยอดเลยครับต้นนี้ แล้วก็มาดูสน นะครับโอ้มีอีกเยอะแยะตะโก โอ้ตรงโน้นไทรกลุ่มกอใหญ่เลยครับ ป่าไทรโอเคครับ ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจที่จะมาเยี่ยมชมก็แวะเวียนไปได้นะครับ มีเยอะจริงๆให้ดูสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นะ สุดยอดเลยครับเยอะแยะมากเลย นะฮะใครสนใจก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมได้นะครับ เนี่ยฮะผมต้องเดินเลยนะถือกล้องนิ่งมากเลยสายไปมานะครับ พาเยี่ยมชมนะครับ ไซจีนนะสร้างกิ่งเกาะหิน สร้างกิ่งได้นะครับแล้วเกาะหินนะฮะผ่านไปหลายปีก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ จะให้ดูต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็เป็นไทรจีนเหมือนกันนะฮะ เป็นไทรเอ่อนำเข้าประมาณนั้นนะครับ ลักษณะหินนะฮะใช้เวลาเกาะเนี่ยนานพอสมควรแล้วเนี่ยแบบนี้นะฮะเป็นสิบปีขึ้นไปนะครับ ต้นนี้เป็นไทรใบ ไทรยอดทองครับไทรยอดทองก็นิยมนำมาทำนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับไทรยอดทอง นะครับ นะฮะแบบนี้ครับ โอ้โหสวยงามครับด้านใน เนี่ยราก นะครับไทรยอดทองครับทำได้สวยงามเหมือนกัน นะครับ